มาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากการเตรียมเชือกที่จะผูกเนี่ย โดยใช้เชือกวิ่งเหลือไว้ประมาณสามคืบ เพื่อใช้ในการพันกับเส้นหลักนะครับ แล้วขมวดเชือกวิ่งมาใต้เส้นหลักแบบนี้นะ อันนี้เผื่อไว้เป็นห่วง หลังจากนั้นพันที่เส้นหลักภายในห่วงเนี่ยสามรอบนะครับ พันมาสามรอบ หนึ่งแล้วนะ สอง สาม พอได้สามปุ๊บ เราจะรวบห่วงเนี่ยเข้ามาเพื่อใช้เชือกวิ่ง พันข้ามเข้าไป จุดนี้คือจุดที่เราจะทำเป็นเงื่อนเป็นนะ กดเข้ามาเลยครับ เนี่ยทำเป็นเงื่อนเป็น พอได้แบบนี้เราก็จัดเข้าที่เลยนะครับ ดึงให้มันแน่น เห็นไหมครับ เราก็จะได้เทคนิคการผูกห่วงหูรูดสำหรับคล้องยึดวัตถุสิ่งของ มีประโยชน์ในการในการใช้ในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญ